สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่กันนะนี่เกียรติการ์ดเลยจ้า อันนี้จะเป็นสกุชชี่ที่ขายในร้านเนาะมาเราจะเริ่มตั้งแต่ชิ้นที่เป็นของไม่แท้กันก่อนนะเพราะว่าจะไล่เก็บใส่กล่องกันนะจ๊ะโอเค ก็จะมีเป็นอันนี้เป็นของไม่แท้นะ นี่ แล้วก็เป็นเจ้าตัวนี้ก็ของไม่แท้นะ ถ้าสนใจชิ้นไหนก็เดี๋ยว จะลงให้แคปราคาอีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้รีวิวเนาะว่ามีของไอ้ไม่แท้มีอะไรบ้างนี่นะพวกของไม่แท้นะ นี่คือของไม่แท้นะ นี่จะเป็นหัวใจแบบนี้ แล้วก็มีเป็นไอ้ตัวนี้ของไม่แท้นะน้องมีแพ็กเกจมานะคะชิ้นใหญ่มากนะ โอเค เราก็จะพยายามไล่ให้ทุกชิ้นนะอันนี้ก็ของไม่แท้นะ นี่คือของไม่แท้เราก็ใส่ในกล่องไปนะคะ นี่คือมันเยอะมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือคลิปมันน่าจะยาวนะอันนี้พี่ขอตูดมาก่อนนะตูดทีละอย่างเลยจ้านี่ก็ของไม่แท้นะ เป็นอันนี้ นี่ แล้วก็ไอติมยักษ์อันนี้น่าจะไม่แท้นะคะแต่มีแพ็กเกจมานะแพ็กเกจน้องก็จะอยู่ในกล่อง นู้นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นไอตัวนี้ก็มีแพ็กเกจมานะ จะเป็นแพนด้ายักษ์นะคะ แล้วก็นี่ตัวเดิมนะ ที่เป็นของไม่แท้แล้วก็อันนี้ของไม่แท้นะคะ นี่ก็ของไม่แท้นะ โอเคเดี๋ยวพี่จะเลือกไอ้พวกของแท้ไว้ในนี้แล้วกันเนาะ จะได้แบบ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดผู้มีตำหนินะคะแพ็กเกจมาครบนะที่อยู่ในกล่องนะคะแพ็กเกจอันนี้คือของแท้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้องพริกหยวกนะคะเป็นแบรนด์ตัวนี้นี่ มันจะมีลายเส้นอยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ของไม่แท้นะแต่เนื้อดีมากเลยปังเมลอนยักษ์ตัวนี้ แล้วก็เค้กบอลตัวนี้ก็ของไม่แท้แต่เนื้อดีนะจ๊ะ แล้วก็น้องเห็ดของแท้แลแล้วนะ ฮัลโหลคิตตี้นะคะแล้วก็อันนี้ ของแท้นะ แล้วก็จะมีกระดูกของ Toy Box Shop มา2ชิ้นนะ แล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้จะมี2ชิ้นนะอีกชิ้นน่าจะอยู่ในกองนะ เราจะตูดไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็จะเป็นแมวแบนว้าวนะ นี่ โอเคแล้วก็เป็นเค้กของอีริกนะคะนี่ ครบนะจ๊ะ ของอีริกนะ แล้วก็จะมีอุนจิเป็นของ อะไรนะภูนิมารุนะแพ็กเกจน้องอยู่ในกองนะ อันนี้เอาเก็บเองนะอันนี้ไปไว้ในกองเฉยแล้วก็อันนี้จะเป็น ของ อันนี้นี่ปังเมลอนตัวนี้นะ โอเคของแท้นะ มา2ชิ้นนะคะ ก็ใส่ในกล่องนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่เป็นบันทำ บันคิวตี้ แล้วก็จะมีเป็นเค้กที่ไม่มีอยู่ข้างบนเห็นไหมเป็นของโอลิเกอร์ ส่วนตัวนี้จะเป็นของอีริกลายเส้นอยู่ข้างล่างแพ็กเกจไม่มีมานะจ๊ะ โอเค เราก็ตู้ไปเรื่อยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโดนัทของเซมี่นะ แล้วก็เป็นอันนี้บันของบูบูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ของฟูยุนะ อันนี้จะเป็นไส้ไหลนะไส้ไหล แล้วก็จะเป็นบันตัวนี้ บันเชาเชา แล้วก็จะเป็นนางเงือกตัวนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวกล่องมันน่าจะไม่พอใส่นะทุกคน โอเคนี่นะ มันจะมีแพ็กเกจอยู่ในนี้นะบางตัวนะจ๊ะ โอเคเราก็จะเก็บไปทีละขั้นตอนเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นดังโงะใช่ไหมที่เขาเรียกกันนะจ๊ะ โอเค เราก็จะตูดกลับมาเรื่อยๆนะนี่ อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะข้าวโพด แล้วก็อันนี้จะเป็นปังเมลอนของไม่แท้ เป็นคัพเค้กผู้น่ารักของไม่แท้นะ แล้วก็บันคิวตี้นะ ไปอยู่ในไหนสักอันแหละอะ เพราะว่ารู้สึกมันที่ไม่พอเราก็จะมีสโนวี่เนาะ ของบูมนะ แล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ช็อกโกแลตน่ารักมากเลย เป็นของ พี่จอมมี่นะคะทำร่วมกับอะไรนะ ไหนล่ะ นี่ โอ้ย โอเคไปเถอะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ไม่แท้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบันเชาเชานะคะ อันนี้แพ็กเกจไม่มีมาเดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้นะ อันนี้เป็นบัน ของไดโซะนะ แต่ไม่มีแท็กมานะคะ แล้วก็จะมีมิกกี้เมาส์นะคะ ของแท้ แล้วก็เป็นหมีตัวนี้ ใช่ไม่ใช่ของแท้นะ มีตำหนิด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่ของแท้ อันนี้ก็ไม่ใช่ของแท้ นี่ พวกนี้ไม่ใช่ของแท้นะ มีเป็นเต่าแล้วก็กระต่ายนะ เดี๋ยวเราขออันนี้ก่อนนะ ทำให้มันสีแบบชัดกว่านี้นิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มันสว่างเกินไปเนาะ แล้วก็มีถุงเงินของแท้นะ แพ็กเกจอยู่ในกองเลยจ้า เดี๋ยวแม่ค้าจะไปค่อยแยกอีกทีนึงเนาะ แล้วก็นี่เป็นไอติม นี่ แล้วก็จะเป็นบันของแท้นะ ผู้มีตำหนิมา แล้วอันนี้ก็จะเป็นของบูมนะ ขวดนมของไม่แท้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่ก็ของแท้นะเป็นกระต่ายนะ สับปะรดของแท้นะคะแพ็กเกจอยู่ในกองเลยนะโอเคเราจะตูดเก็บหมดแล้วนะเพราะอันนี้มาคือเขาเรียกอะไรนะกองมาเป็นเพื่อที่จะให้เห็นของไง แล้วก็มานะจ๊ะ อันนี้เป็นของกูดิกูดนะแลแล้วนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็น อันนี้นะ ฮาริโทสนะคะเป็นของชวาเนาะ ลายเส้นอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ แต่แค่ไม่มีถาดรองมาเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นบันมินิไม่ใช่ของแท้ ไอติมไม่ใช่ของแท้ บันโอริโอก็ไม่ใช่ของแท้ ก้อนเมฆของแท้นะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะโอ้ นี่ไงตัวนี้มีหนึ่งตัวที่บอก แล้วก็นี่ของแท้นะจ๊ะ อันนี้เป็นของเรื่อยๆนะ อันนี้ก็แลแล้วนะเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นม้าตัวนี้แลแล้วเหมือนกันนะ ม้านี่ยูนิคอร์นตัวนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้คือแบบโอ้โหใหญ่มากแกถ้าใครได้ซื้อชิ้นนี้ไปคือคุ้มมาก นะจ๊ะแลแล้วนะ2018เลยนะในแพ็กเกจมันเขียนไว้อะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมากะลองนะคะทุกคน
อ่อนโยนและไม่ก่อให้เกิดการแพ้
โอเค เรากำลังปรับวอลลุ่มให้มันดูสีให้มันชัดเจนนะแล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแมวนะของแท้นะมีลายเส้นนะจ๊ะเป็นของ R Lady นะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นี่ ตัวนี้นะคะก็ เป็นของบูมนะ โอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้ไม่แท้นะ และอันนี้ก็จะเป็นเค้กของชวานะจ๊ะอันนี้ของแท้ เดี๋ยวพี่จะไปแยกอีกทีนึงนะแล้วก็จะเป็นไอติมคิบุนะ แล้วก็ช็อกโกแบร์อยู่นี่คือกล่องของน้องนะ นี่กล่องนะ แล้วก็มีลิงอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะเป็นแบรนด์ว้าวเหมือนกัน แล้วก็จะมีหัวหอมมา2ชิ้นนะของแท้นะจ๊ะบอกก่อน แล้วก็จะมีไส้ไหลอีก1ชิ้นนะคะไส้ไหลมันมีอยู่ประมาณ 2-3 ชิ้นนะพี่หยิบเจอไหนก็รีวิวอันนั้นนะจริง แล้วก็อันนี้จะเป็นของช็อปกิ้งนะของแท้ แล้วก็แกะตัวนี้ก็ของแท้นะมีตำหนินะ อันนี้ก็จะปล่อยให้ถูกๆนะแพ็กเกจก็จะอยู่แถวนี้แหละ เพราะพี่แยกแพ็กเกจเอาไว้นะ แล้วก็จะเป็นไดโนเสาร์นะจ๊ะของแท้ แล้วก็อันนี้มันเป็นตัวที่แบบ มันเป็นตัวยางบีบแบบเนี้ยก็น่ารักดีนะ แล้วก็จะมีเป็นอะไรอีก อ่ะ โอเค แล้วก็จะมีบันตัวนี้ นะคะ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นถุงเงินนอกนั้นก็เป็นแพ็กเกจเลยนะแพ็กเกจสกูชี่ที่พี่บอกว่ามันมีเนาะก็จะอยู่ในนี้หมดนะจ๊ะ โอเคก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะไปแล้วบ๊ายบาย